สวัสดีครับ ผม Pachaya Akkapram ครับ ผู้ดำเนินงานวิจัยเรื่องการสร้างสรรค์การแสดงลำหมู่ร่วมสมัยเรื่องนางไอ่นะครับ ผลงานดุษฎีนิพนธ์ระดับปริญญาเอกจากหลักสูตรอักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาศิลปะการละครคณะอักษรศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยครับ งานวิจัยชิ้นนี้นะครับตั้งต้นมาจากการที่ผมได้สังเกตปรากฏการณ์ของการแสดงหมอลำในช่วงเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงของโควิด -19 จะค้นพบว่ามีการแสดงหลากหลายประเภทเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของการแสดงหมอลำ การแสดงลำเรื่อง หรือหมอลำหมู่ ซึ่งหมอลำหมู่เนี่ยเป็นหมอลำที่มีความเป็นลักษณะของละคร มีการร้อยเรียงเรื่องราว สื่อสารความคิด การถ่ายทอดการแสดงผ่าน character ต่างๆ มีการสวมบทบาทโดยใช้ศิลปะการลำเป็นตัวดำเนินเรื่อง แต่ว่าในหนึ่งคืนณปัจจุบันนี้ครับการแสดงลำหมู่เนี่ยได้ลดน้อยลงสั้นลง บางคณะไม่ได้เล่นจบเรื่อง หรือแม้กระทั่งบางคณะต้องใช้เนื้อหาที่กระชับ หรือแม้กระทั่งใช้วิธีการอื่นเข้ามาแทรกคั่นเพื่อให้คนดูยังคงติดตามเรื่องราวของการแสดงลำหมู่อยู่ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมสังเกตว่าทำอย่างไรที่คนจะหันมาสนใจ หรือแม้กระทั่งตัวการแสดงลำหมู่จะสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ชมที่หลากหลายรวมถึงผู้ชมที่เป็นคนอีสานรุ่นใหม่ได้ด้วย งานวิจัยเป็น Artistic Research หรือการวิจัยที่เป็นงานสร้างสรรค์ เป็นงานวิจัยเชิงปฏิบัติ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น Practice as Research เป็นเครื่องมือที่เอามาใช้ในการออกแบบกระบวนการวิจัยในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการวิจัยเพื่อค้นหากลวิธีในการสร้างการแสดงลำหมู่ร่วมสมัย โดยใช้วรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องผาแดงนางไอ่ โดยทำงานผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า Devising Theater ก็คือการใช้กระบวนการร่วมสร้าง โดยผู้วิจัยทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงในครั้งนี้ ข้อที่ 2 เพื่อที่จะทดลองนำเสนอผลงานการแสดงลำหมู่ร่วมสมัยที่เกิดจากกระบวนการสร้างสรรค์ และการทดลองวิจัยในครั้งนี้ไปยังผู้ชม เพื่อดูว่าผู้ชมสามารถที่จะรับรู้ประเด็นข้อคิดหรือเรื่องราวที่เป็นวรรณกรรมโบราณ แต่สามารถสื่อสารในบริบทของความเป็นปัจจุบัน หรือมีความร่วมสมัยเนี่ยได้หรือไม่ ผู้ชมสามารถที่จะรับรู้ถึงความเป็นศิลปะ หรือว่าแก่นของศิลปะการลำหมู่ได้ไหมอย่างไรบ้าง การออกแบบงานวิจัยจึงทดลองครับด้วยความที่เราโตมาจากฐานวัฒนธรรมที่มีหมอลำอยู่แล้ว เราจึงใช้เครื่องมือของนักการละคร ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักของเราในฐานะนักสร้างการแสดงเนี่ยมาใช้ในการออกแบบกระบวนการวิจัย โดยเริ่มจากการทดลองสร้างการแสดงลำหมู่ที่มีความเป็น tradition ก่อน และทดลองทำดูว่าในการสร้างเรื่องในการสร้างกลอนลำในการสร้างการแสดงเนี่ย ในแบบต้นฉบับเนี่ยทำอย่างไรบ้าง เมื่อเสร็จจากการทดลองสร้างครั้งนี้แล้วเนี่ยตัวของนักวิจัยเองก็เกิดความคิดแล้วก็เกิดการตั้งคำถามกับกระบวนการทำงานในที่เป็นโจทย์วิจัยว่าทำอย่างไรที่ความเป็นคลาสสิกเนี่ยมันจะเดินทางต่อไปยังคนรุ่นใหม่หรือความร่วมสมัยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร จึงเกิดเป็นการออกแบบการวิจัยในเฟสที่ 1 ทำอย่างไรตัว การแสดงเนี่ยจะสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ชมเป้าหมายนั่นคือนักศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่รวมถึงผู้ชมกลุ่มใหม่ที่เป็นคนในชุมชนเมืองของขอนแก่นในกระบวนการนี้นะครับได้ใช้การค้นหาผ่านการตีความโดยใช้ตัวบทคือเรื่องผาแดงนางไอ่มาเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็เชื่อมโยงผ่านการตีความมุมมองของนักแสดงของผู้กำกับแล้วเราก็ประกอบสร้างเข้ามาจนเกิดเป็น production การแสดงที่เราเรียกว่า The Story of นางไอ่ซึ่งเป็น production แรกที่เกิดขึ้นนะครับและมีความเป็นงานที่ใช้ลักษณะของละครตะวันตกเข้ามาคาบเกี่ยวค่อนข้างเยอะเราอาจจะยังไม่ได้เรียกว่ามันเป็นละครที่มีกลิ่นอายของความเป็น Western Musical สักเท่าไหร่นะเพราะยังคงอยู่บนฐานของการรำแต่ว่ากลิ่นอายจะมีความเป็นละครเวทีที่มีความเป็นละครเพลงซึ่งหมอลำที่เกิดขึ้นแนวทางนี้เป็นแนวทางแรกที่เป็นผลผลิตจากงานวิจัยตัวผู้วิจัยตั้งชื่อให้เป็นแนวคิดที่ว่าหมอลำ in Theater
ฝากเสียงสำเนียงจากที่รัก
ในความเป็น artistic research หรือการวิจัยในเชิงศิลปะเนี่ยบางทีเราใช้ความรู้สึกร่วมเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นในการทำงานวิจัยเฟสที่ 1 เสร็จแล้วผู้วิจัยก็ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ทำอยู่เข้าใกล้ความรู้สึกที่ส่วนตัวคิดว่าจะเป็นงานที่สะท้อนความเป็นร่วมสมัยและตอบโจทย์งานวิจัยได้ด้วยหรือไม่อย่างไรจึงเกิดการพัฒนาเข้าสู่ระยะที่ 2 นั่นก็คือในเฟสที่เรียกว่าหมอลำร่วมสมัยนางไอ่ตอน The Light and Love ซึ่งในตอนนี้เป็นการลดทอนสิ่งที่คิดว่าไม่จำเป็นออกไปและเหลือไว้เฉพาะสิ่งที่เป็นสาระสำคัญโดยใช้นักแสดงเพียง 4 คนและเครื่องดนตรีแค่ 1 ชิ้นซึ่งในกระบวนการสร้างนี้ยังคงใช้ device ในการทำงานโดยใช้ผ่านการตีความจากตัวละครเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของนักแสดงและการเชื่อมโยงกับมุมมองของผู้กำกับด้วยรวมถึงนักดนตรีด้วยในการประกอบสร้างการแสดงขึ้นมาซึ่งการแสดงชิ้นนี้สามารถสื่อสารความคิดที่มีความร่วมสมัยไปยังผู้ชมได้ลักษณะที่เกิดขึ้นใหม่ในระยะที่ 2 ผมเรียกว่าไฮบริดหมอลำหรือหมอลำลูกผสมซึ่งเป็นการใช้ฐานของการแสดงลำค่อนข้างเยอะและก็ใช้หลักการของละครตะวันตกเข้าไปใช้ในการตีความและการจัดวางโครงสร้างการเล่าเรื่องและการสื่อสารประเด็นความคิดผ่านการลำผ่านกลอนลำและผ่านลีลาการเคลื่อนไหวบนเวทีรวมถึงดนตรีที่เข้ามาเสริมเพื่อสร้างบรรยากาศทั้งหมดในการแสดงซึ่งจาก 2 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทดลองทำให้คนพบว่าสิ่งที่เป็นสาระสำคัญในการทำให้ผู้ชมรุ่นใหม่ให้ความสนใจกับการแสดงและยังคงรู้สึกกับการแสดงทั้ง2ชิ้นนั้นก็คือ 1 เรื่องของเรื่องราวส่วนใหญ่แล้วคณะหมอลำในอีสานนิยมใช้จะเป็นนิทานพื้นบ้านตำนานพื้นบ้านหรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่เป็นปัจจุบันก็ดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือทำอย่างไรที่ตัวเนื้อหาจะสามารถสื่อสารความคิดหรือบริบทบางอย่างที่ผู้ชมรุ่นใหม่เข้าถึงและสามารถเทียบเคียงได้อันที่2จากเรื่องราวที่มี สาระแล้วเนี่ยก็มาสู่เรื่องของการสร้างกลอนลำจากการทดลองทำให้เห็นว่าภาษามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะสื่อสารความหมายหรือแม้กระทั่งเนื้อหาไปยังผู้ชมได้ ดังนั้นภาษาที่เลือกใช้ทั้ง2ระยะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือภาษาอีสานในปัจจุบันยังสามารถรับรู้และสื่อสารเข้าใจได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องถอดความ แต่จากการได้ทดลองจัดแสดงหลาย ๆ พื้นที่ และมีกลุ่มผู้ชมที่ไม่ใช่แค่คนอีสานเข้ามาร่วมรับชมด้วยทำให้คนพบว่าจริง ๆ แล้วสำเนียงที่อยู่ในกลอนลำอันนี้มีความสำคัญมาก ถ้าเกิดนักแสดงหรือหมอลำที่ตีความและสามารถสื่อสารอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าสื่อสาร action หรือความต้องการของตัวละคร ผ่านสำเนียง ผ่านลีลาของการลำออกไปได้ มันทำให้ตัวกลอนลำสื่อสาร ประการถัดมาเป็นเรื่องของศิลปะการลำ การลำในวันนี้เราอาจจะไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะต้องเป็นทำนองขอนแก่น ทำนองกาฬสินธุ์ ทำนองสารคาม ทำนองอุบล ทั้งสองระยะที่เกิดขึ้นก็จะเป็นการลำที่เกิดขึ้นจากมุมมองของ คนรุ่นใหม่ จากทักษะของนักแสดงที่เป็นคนรุ่นใหม่ ทั้งที่ฝึกทักษะการแสดงละครเวทีแบบตะวันตกมา รวมถึงคนที่เป็นนักร้องที่ร้องเพลงหลากหลายเพลงทั่วไปได้ ในการที่จะลองสร้าง น้ำเสียง การลำเทคนิคการลำในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งทำให้เราได้ค้นพบวิธีการลำใหม่ ๆ ประการสุดท้ายคือการแสดง เราใช้วิธีการของการละครตะวันตกเข้ามาฝึกฝนนักแสดงด้วยทำให้นักแสดงสามารถสื่อสารร่างกาย อารมณ์ความรู้สึกน้ำเสียงที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น และสามารถสะท้อน มิติของตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์ หรือมีความเป็น real เราได้มากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผู้ชมสามารถเชื่อแล้วก็อยากติดตามการแสดงของ นักแสดงไปจนจบเรื่อง สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของรูปแบบของการนำเสนอ รูปแบบการนำเสนอทั้งสองลักษณะเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นใหม่ ที่ไม่ได้ถูกจัดเข้าไปในประเภทของการแสดงหมอลำที่มีอยู่เดิมที่มีมาก่อน ดังนั้นทั้งสองประเภทไม่ว่าจะเป็นหมอลำ in theater หรือไฮบริดหมอลำจึงเป็นหมอลำที่เป็นนวัตกรรม ที่เกิดขึ้นใหม่ และสามารถที่จะสร้างกลุ่มผู้ชมกลุ่มใหม่ เป็นการสร้างรูปแบบการแสดงใหม่เข้าไปเติมเต็มในระบบนิเวศของการแสดงหมอลำด้วย หลังจากการดำเนินงานวิจัยได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ นอกจากที่จะได้ความรู้ได้แนวคิดได้กลวิธีในการสร้างการแสดงลำหมู่ร่วมสมัยในแนวทางใหม่ๆแล้ว ตัวผลงานการแสดงเอง หรือองค์ความรู้เองยังถูกนำไปใช้ในอีกหลายๆมิตินะครับ คือเรื่องของด้านการกำหนดนโยบาย ถูกนำไปใช้ในการทดลองออกแบบหลักสูตรที่เรียกว่าหมอลำศึกษา หน่วยงานที่เรียกว่ากองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาที่จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหรือองค์การมหาชน ก็ได้มองว่าทำอย่างไรที่องค์ความรู้นี้จะสามารถนำไปถ่ายทอดได้ และสามารถที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางในการกำหนดคุณวุฒิวิชาชีพทางด้านหมอลำได้ ก็เกิดการประชุมหารือกัน แล้วก็จัดทำเป็นหลักสูตรขึ้นมาและเริ่มใช้ในปี 2568 นี้ ส่วนด้านถัดมานะครับเป็นด้านสาธารณะนะครับตัวของงานวิจัยและองค์ความรู้ถูกนำไปใช้ในลักษณะต่างๆ โดยเฉพาะการจัดแสดงในเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ เช่น เทศกาลอีสานสร้างสรรค์ซึ่งจัดโดย CEA เทศกาล Night Museum นะครับของพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่น รวมถึงงาน Bangkok International Performing Arts Meeting หรือ BIPAM ปี 2025 ด้วย และก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ชมทั้งที่เป็นคนในท้องถิ่น ผู้ชมชาวไทยและผู้ชมต่างชาติด้วย ส่วนด้านถัดมาคือด้านชุมชนและพื้นที่นะครับ ความรู้จากงานวิจัย โดยเฉพาะวิธีคิดที่เป็น intercultural performance ก็ถูกนำไปใช้เป็นฐานคิดในการออกแบบโครงการประกวดหมอลำเพชรศิลป์มอดินแดงครั้งที่ 1 เมื่อปี 2567 เป็นการใช้ความรู้ในพื้นที่ของชุมชนหมอลำ การอบรมเพื่อเติมเต็มความรู้หรือเครื่องมือให้กับผู้เข้าร่วมทำให้เกิดผลงานหมอลำแนวใหม่ หรือการแสดงหมอลำรูปแบบใหม่ๆขึ้น ซึ่งอันนี้สะท้อนให้เห็น Impact ที่เกิดขึ้นว่าความรู้ที่ได้จากงานวิจัยเมื่อถูกส่งต่อทำให้เห็นว่าเราสามารถ reskill upskill และยกระดับการแสดงหมอลำให้มีความหลากหลายมากขึ้น และสอดรับความต้องการของผู้ชม ด้านต่อมาเป็นด้านประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับ โครงการวิจัยได้ต่อยอดไปสู่เรื่องของการพัฒนาหมอลำ in theater นะครับที่เกิดขึ้นในเฟสที่1เนี่ยให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นในรูปแบบของละครเพลงร่วมสมัยด้วยนะครับ จึงเกิดเป็นการแสดงหมอลำผสมผสาน กับละครเพลงแบบตะวันตก ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ชม สามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นได้ เป็นตัวชี้วัดในเชิงเศรษฐกิจ ซึ่งจากการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 3 ปีในการศึกษาตามหลักสูตรระดับปริญญาเอกนะครับของหลักสูตรอักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต จากภาควิชาศิลปะการละครคณะอักษรศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยทำให้เห็นข้อค้นพบและความเป็นไปได้มากมายของการที่จะพัฒนาศิลปะการแสดงหมอลำของภาคอีสานเราให้มีความร่วมสมัย และสามารถสื่อสารกับผู้ชมที่หลากหลาย หรือผู้ชมที่อยู่นอกบริบทวัฒนธรรมของอีสาน รวมถึงผู้ชมที่เป็นชาวต่างชาติได้ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเราสามารถที่จะทำให้ศิลปะท้องถิ่นหรือศิลปะพื้นบ้านที่เป็นภูมิปัญญาของคนอีสาน ภูมิปัญญาของคนไทย สามารถ ถูกยกระดับขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้การแสดงมีความเป็นสากล และสามารถสื่อสารเดินทางไปยังพื้นที่อื่น ๆ ได้อีกมากขึ้น ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดงานวิจัยได้พัฒนาต่อเนื่องไปก็ทำให้เห็นว่าหมอลำจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้เกิดการต่อยอดและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์รวมถึงสามารถที่จะนำไปสกัดเป็นเครื่องมือในการพัฒนา งานคลาสสิกที่มีอยู่ให้มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นในอนาคตต่อไปได้ การดำเนินงานวิจัยนี้จะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงและมีความสมบูรณ์ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุน ทุนพัฒนานักวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาระดับปริญญาเอกจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2566 ครับ และขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ปรึกษา ศาสตราจารย์พรรัตน์ดำรุงที่ให้คำแนะนำปรึกษาตลอดการดำเนินงานวิจัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดังกมล ณ ป้อมเพชรที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการให้คำแนะนำคำปรึกษาและขับเคลื่อนผลงานการวิจัยของผู้วิจัยให้สำเร็จลุล่วงลงได้ด้วยดีนะครับ และขอขอบพระคุณภาควิชาศิลปการละครคณะอักษรศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยที่เป็นพื้นที่ให้ผู้วิจัยได้มีโอกาสใช้ภูมิรู้ของตัวเอง ใช้เครื่องมือที่ตัวเองมีก็คือศิลปะการละครตะวันตก รวมถึงความชื่นชอบในศิลปะการแสดงหมอลำเพื่อทดลองค้นหาความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นใหม่ และนำไปสู่ความรู้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในงานวิจัยในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณครับ